ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ข้อต่อได้เกือบทุกส่วนเลยค่ะงาดำนะคะเขายังมีสารสกัดที่ชื่อว่าเซซามินค่ะซึ่งเซซามินนะคะก็จะมีหน้าที่ไปกระตุ้นไขข้อ
น่ากลัว มา สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะหายไปไหนมาคิดถึงจนจะมาอยู่นี่แหละนี่ยังซักผ้าไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะตากผ้าให้ทุกคนดูนะ
ของกระดูกแล้วก็ไปยับยั้งการ
พี่อามันโดสวัสดีค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ พี่วัชรพร
ทำให้กระดูกสลายค่ะ ที่สำคัญนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะยังเหมาะกับด้วยเพราะว่า
ป้าดีดมากจริงน่ากลัว พี่นัตตี้น่ากลัว
สามารถใช้
ในรอบในถนนในรอบต้องแถลงไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ไหวคุณวรา
บ่าไหล่ได้อีกด้วย
ยาแก้ดีดไม่มีมีแต่ไม้ค่ะต้องทุบ
ตัวนี้นะ ผลิตที่โรงงานเภสัชอุตสาหกรรมค่ะซึ่งผ่านมาตรฐานจี
คิดถึงเปลี่ยนฉายา
เอ็ม พี นะคะ หรือเป็น Pharmaceutical Grade ก็คือตัวนี้ค่ะปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะไม่สะสมในตับในไตด้วย
คิดถึงพอดีเลย มาไม่นานนะในด้อมมีคนต้องรับยาอันนี้จริงงานคือเงินงานเยอะเงินเยอะ
เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สาธุ
ค่ะ ซึ่งวิธีรับประทานเขาก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือทานครั้งละสองแคปซูลก่อนอาหารเช้าค่ะ
ยังไม่จบอีกเหรอ มันนานจังเว้ย
หนึ่งกล่องนะคะเขาจะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูล เป็นเม็ด softgel ใสปิ้งสีทอง
อย่าทุบกาแฟเขาดีจริงน้องขึ้นไลฟ์มาตีใช่
เม็ดเล็กมากๆค่ะสำหรับใครที่กินยายากกินยายากตัวนี้ก็แนะนำได้เลยทานง่ายค่ะทานได้ทุกวันด้วย
หนูไลฟ์ไม่ดึกกับหนูจะตากผ้า ไปถามเขาซิเขามาไลฟ์ไหมอ่ะ ไปถามเขาซิว่าเขาอยากไลฟ์ไหม
ประโยชน์ของโปรติว่า Black Seed กันเยอะขนาดนี้แล้ว
ถามเขาหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะ
ไม่ได้ชวนเลยแอบมาไลฟ์ <laughs> อยากให้เป็นแฟนแล้วยังน้องกินกินข้าวแล้ว น้องกินข้าวแล้ว น้องน้องกินข้าวแล้วแล้วน้องก็ตัดงานอยู่งานน้องเยอะมาก เยอะจริง ๆ มาแล้ว สวัสดีค่ะ เย่เย่ได้เห็นรอยยิ้มแล้วป้าดีดเขา ป้าดีดเขาเขาพอนะป้าว้ายพี่ร้อยพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ เอ็นดูว้ายพี่จีจี้หนูยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะ อย่าแซวนี่ถ้าเป็นแบบตอนที่หนูไปเที่ยวต่างประเทศใช่ปะไปเกาหลีใช่ปะเออเดี๋ยววันนี้จะสระผมแล้วแค่แค่จะแชร์ trick เฉยๆถ้าสมมติว่าเราไปต่างประเทศใช่ปะแล้วเราผมมันวิธีทำก็คือเรามีแป้งใช่ปะแล้วเราก็เอาแป้งใส่มือแล้วเราก็ทำแบบนี้ เห็นปะผมเราก็ไม่มันแล้วสำหรับวันไหนที่เราจะไปเจอไปเจอผู้ชายหรือเจอคนที่เรานัดไว้โดยที่เราอะสระผมไม่ทันนี่คือวิธีนะเห็นปะ เนี่ยผมไม่มันแล้ว <laughs> ทำหมดสระแห้ง อันนี้อันนี้อ๋อบาร์ดี้เออใช่อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็สระอันนี้อันนี้ทำทำเฉยๆเดี๋ยวก็สระ <laughs> แต่หอมนะแป้งหอมเออใช่ พี่ใช้ประจำป้าขวด ป้าขึ้นไลฟ์เลยเราสมัครผู้ช่วยไหม <laughs> จะไปสมัคร ต้องมีทีม production แล้วมั้งโอ้โหต้องแบ่งกันเท่าไหร่เนี่ยคลิปหนึ่งได้ติดหนึ่งเราแบ่งกันหนูไม่เหลือละ ในด้อมเออในด้อมน่ากลัวค่ะวันนี้อุไปสามครั้งแล้วค่ะพี่วัชระวันนี้อุไปสามวันหนึ่งสามรอบแม่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีนะพี่พี่ทุกคนพี่พรรัตน์สวัสดีค่ะพี่แจงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ N U A N สวัสดีทุกคนเลยนะ แซวผมมันซะเขินเลยเขินเลยเตรียมยาให้บาด้วยเตรียมไม้ค่ะให้พี่แพตตี้พาร์ทสวัสดีค่ะพี่แพตตี้ ดีค่ะลองไปใช้วันนี้บุ๊กหน้าเลยเออบุ๊กแบบไปฟื้นตัวเองมาละคลิปล่าสุดสวยมากขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอรูปก่อนเดี๋ยวรอแต่งรูปก่อนป้าไม่กล้าขึ้นไลน์แล้วมั้งเออไม่อู้พี่อุ้มขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณดอกไม้ด้วยนะขอบคุณค่ะ น่ารักมากดอกไม้สวยแบบสวยมากสวยสวยแบบสวย สวยจริงสวยตะโกน <laughs> พี่เราบุ๊กจนจะขิดแล้วค่ะไง การมายมไม่พอเอาอะไรทุบดีอะค้อน เมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันคะใจเย็นก่อนให้เลิกให้เลิกทะเลาะกันสามวันดีสี่วันไข้ก่อนจริงๆสวัสดีค่ะพี่ณภาณภาสนันสวัสดีค่ะป้าไม่ขึ้นไลน์แล้วจริงๆไปตามเลยสวัสดีค่ะพี่อิ๋ว ตั้งมุ้งมิ้งสวัสดีครับระวังโอเคได้เลยพี่พัชรี หน้าบ้านต้องอืมใช่ต้องมีต้นมะยมหนูว่าช่วยช่วยพี่ๆฝากทุบหน่อยนะบางทีเขาดื้อจริง
สวัสดี
แล้วนึงนะขอตัดอันเยอะหนึ่ง โอเค โอเค ทำไมมันนานจังเว้ย ขอตัดแป๊บนึง นี่ซักผ้าอยู่นะเดี๋ยวรอตากผ้าคือแบบวันนี้ทำเยอะมากเลยวันนี้เปลี่ยนหลอดไฟด้วย นี่กี่นาทีอะนี่นี่งานหนึ่งจุดสามสามหรอ
ค่ะ คนรอบตัว
โอเค โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีนะพี่ๆทุกคนป๋ามาเรียวเป็นแฟนกันทะเลาะกันยังไม่ได้เป็นไงยังไม่ได้เป็น คืนนี้ยังไม่ได้เป็นนะเนี่ยยังทะเลาะกันเลยแต่ถ้าเป็นแล้วจะยังไงดี หนูอ่าน ดี เอ็ม ใน ไอ จี พี่ด้วยเนอะโอเคได้ครับพี่นอตตี้น้องน้องอยู่กับแม่ครับผม หมายถึงว่าแม่อยู่ด้วยเป็นบางวันแล้วก็เพื่อนมาอยู่ด้วยบ้าง พี่บุ๊กเก่งจังพี่พานีโมนขอบคุณค่ะฉายาใหม่ฟ้าก็พิบเขินมากเป็นฉายาที่แบบ แล้วนี่ไงส่งงานก่อน ส่งงานก่อนอันนู้นก็ต้องส่งอันนี้ก็ต้องส่ง เฮ้ย เอองานเยอะงานเยอะงานเยอะเงินเยอะงานเยอะเงินเยอะงานเยอะเงินเยอะ <laughs> หลอกตัวเองช่วงโปรโมชั่นไม่เห็นมีโปรโมชั่นเลยอ่ะพี่แม่น้องคาเทียงั้นก็ลองอุ๊ยพี่แพตตี้อุ๊ยยังใจเย็นๆถึงเป็นแฟนกันไม่ใช่ละพี่พลรัตน์ คิดถึงหุ่นแล้วสวัสดีค่ะดูแลหุ่นยังไงอึค่ะอันนี้จริงจังไม่ได้พูดแบบติดตลกหรือติดเล่นนะทำยังไงก็ได้ให้อึบ่อยๆฉลามขอบคุณค่ะพี่แพตตี้ฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนผมนั้นชอบคุณงับแบบว่าเอ้ยหนูดีดเหมือนกันเนาะเนี่ย เอ้ยหนูก็ดีดเหมือนกันอะ เด็กหญิงฟ้าก็พิขอบคุณค่ะพี่ศรีรุดาป้าหายทะเลาะกันสีสัน ไม่เอาอะไม่อยากทะเลาะด้วยนี่ไงมาแล้ว มีคนไปตามมาดิ มีคนไปตามมาดิ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ